สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูหน้างานนะคะ ที่บางแคกรุงเทพมหานครนะคะ เป็นการดีดบ้านไม้นะคะ ทรงไทยเดิมเสาทั้งหมด สิบห้า ต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวบ้านนะคะ อันนี้คือใต้ถุนของตัวบ้านนะคะ ก็คือจะต่ำมากค่ะ อยู่ที่ ห้าสิบ เซนนะคะ ก่อนที่ช่างเริ่มลงมือปฏิบัติหน้างานจะต้องทำพิธีไหว้ก่อนทุกครั้งนะคะ ช่างได้ทำการติดตั้งเครื่องมือ โดยใช้รอกในการดึงบ้านขึ้นนะคะ จะต้องประจำทุกต้นเสานะคะ อันนี้ช่างก็ทำการตัดแล้วก็สกัดแยกเสาเพื่อที่จะทำการดึงค่ะ ช่างกำลังทำการดึงตัวบ้านนะคะ โดยข้างในใต้ถุนบ้านเนี่ยจะใช้แม่แรงทั้งหมด สาม ตัวในการโยกนะคะ เมื่อช่างทำการดีดบ้านนะคะ ได้ระดับความสูงตามที่ต้องการแล้วนะคะ ช่างก็จะทำการหล่อเสาสำเร็จให้นะคะ เป็นเสาท่อใยหินหน้าสิบนะคะ เสริมด้วยเหล็กแล้วก็กรอบด้วยปูนนะคะ ขอบคุณค่ะ